รายการ Greenfarm variety ช่วง Inside Farm
ร่วมสนับสนุนโดย
แปซิฟิกเมล็ดพันธุ์ชื่อที่ชาวไร่ภูมิใจในผลผลิต
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงที่2แล้วนะคะหลังจากที่ทีมงานของบริษัทไฮโดรไทยนะคะพาเรามา insight กับเกษตรกรมืออาชีพคนขยันในพื้นที่ของวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วได้ฟัง background ไปแล้วว่าคุณสุวรรณหรือว่าคุณแหลมผู้นี้เธอไม่ธรรมดาความเป็นมืออาชีพของเธอนั้นเธอปลูกตั้งแต่พืชล้มลุกอย่างพืชผักหรือผักชีฝรั่ง จนกระทั่งถึงไม้ผลขนาดใหญ่อย่างมะม่วงคุณวสันต์ศรีทองหนูแล้วก็น้องเปรมผู้ที่เสาะแสวงหาข้อมูลมาให้เราจากร้านพรปีชาร้านพรปีชานี่เป็นพันธมิตรกับเรา
ใช่ครับ เป็นลูกค้า
นะคะ แล้วเขาก็จะชี้เบาะแสให้ว่าไปเยี่ยมสวนมืออาชีพสิแต่สิ่งที่เรามายืนอยู่ตรงจุดนี้คือสวนมะม่วงนะคุณแหลม
ครับผม
กี่ปีมาแล้วกับมะม่วง
มะม่วงผมทำมาประมาณ19ปี
โอ้โห
โอ้นี่ต้นอายุ19ปีเหรอพี่เนี่ย
19ปี
ต้น 19 ปี
19 ปี
โอ้โห
ครับผม
เราเห็นแล้วมันมองดูว่าต้นมันไม่ได้สูงใหญ่มากมายเนี่ยเป็นเพราะ
ทำเสาไว้เรื่อยคือไม่ให้โตครับ
อ๋อ
ค่ะ
เพราะเรา
อยู่ที่การตัดแต่งกิ่งเนาะ
ใช่ครับตัดแต่งกิ่งเพราะว่าเราปลูกระยะประมาณ6เมตร
ครับ
ก็คือเราก็แต่งกิ่งแบบว่าไม่ให้
ครับ
ยอดเขาชนกันนะครับเขาเรียกว่าให้อากาศมันเข้าได้
มันเลยประจักษ์กับวงการมืออาชีพของคนทำสวนมะม่วงหรืออย่างไรเขาถึงได้ให้คุณแหลมเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ปลูกมะม่วงของวังน้ำเย็นแห่งนี้มันเกิดอะไรขึ้นสมาชิกเริ่มรวมตัวกันเป็นวิสาหกิจชุมชนนานแค่ไหนมาแล้ว
ก็ประมาณสัก 7-8 ปีนะครับผมก็คือเรารวมตัวกันมันก็เหมือนมี
ค่ะ
power ไปในตัวในการต่อรองกับ
การค้าขายการตลาดนะ
ค้าขายอะไรเงี้ย ครับแล้ว
และเกี่ยวเรื่องการคุมคุณภาพด้วยไหมเกี่ยวเลยสมาชิกวันนี้เท่าไหร่ละ
เกี่ยวด้วยเพราะ ก็ประมาณ20กว่าราย
20 กว่ารายอยู่ในวังน้ำเย็นทั้งหมด
ใช่ครับ
การที่เป็นประธานกลุ่มเนี่ยหนึ่งเราก็ต้องมีภาวะผู้นำในการที่จะรวบรวมผลผลิตจากสมาชิกช่วยเขาค้าขายบ้างป่ะเนี่ย
ก็มีเวลา ที่ว่าเราจะส่งนอกนะไอตัวน้ำดอกไม้สีทองเนี่ย เราก็จะรวมกลุ่มกันแบบว่าให้บริษัทส่งออก
ค่ะ
มาคัดเกรดที่บ้านครับผม
อ๋อค่ะ
ก็รวมกัน
ค่ะ
คัดเกรด
ค่ะ
เพื่อส่งญี่ปุ่นเกาหลี
ค่ะ นั่นหมายความว่าสมาชิกเราใน20 กว่ารายเนี่ยทุกคนก็มักจะเอาผลผลิตมารวมตัวกันที่โรงคัดของคุณแหลม
ครับ
โรงคัดนี่ของส่วนตัวหรือของกลุ่มเนี่ย
ผมขอบอกด้วยความภาคภูมิใจเลยครับว่า อันนี้คือผมสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรง
โอ้โห
ของผมเองครับ
ตรงนี้นี่ถือว่าได้ทำมาต่อเนื่องนานแค่ไหนแล้ว
5-6 ปีเนี่ยครับ
5-6 ปี
ครับผม
ในช่วงที่มันแบบฮอตมากๆกระแสมันดีมากๆถือว่าภูมิใจมากเลย
ครับภูมิใจมาก
แต่สถานการณ์ที่มันเกิดเรื่องของโรคระบาดเกิดอะไรกระทบบ้างไหม
ก็บอกเลยครับว่ากระทบกันทุกคน เพราะว่าออเดอร์ที่เราเคยส่งนอกได้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าส่งตลาดภายในก็แล้วแต่คือว่าราคามันก็ drop ลงก็ทำให้ชาวสวนค่อนข้างลำบากเหมือนกันครับปีนี้
แก้ปัญหายังไงกัน
คือเราก็ต้องทำ
ต้องขายภายใน
ก็คือเพียงขายให้หมด
ขายให้หมด
คือเท่าไหร่ก็ขายไปก่อน
เท่าไหร่ก็เอา
ครับ
สมาชิกแต่ละคนก็หาทางออกของตัวเองกันแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าการรวมนี่เรารวมกันเพื่อให้ผู้ส่งออกแต่ถ้าขายตลาดทั่วไปนี่เรียกว่าสมาชิกต้องพยายามช่วยตัวเอง
คือการรวมกลุ่มกันคือว่าแม่ค้าเขาจะมองเห็นเองนะครับเขาก็จะวิ่งมาที่กลุ่มสมมติว่าพอเขามาซื้อที่กลุ่มลูกกลุ่มก็สามารถเอามาขายได้
เอามาขายได้
แล้วราคาเขาก็จะไม่กดเท่าไหร่
นะคะและตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยในแง่มุมของอำนาจต่อรอง
ครับ
ในแง่ของการค้าขายให้กับเพื่อนสมาชิกได้ด้วย
ครับ
วสันต์แปลกใจมั้ยมันเหมือนเขามีหลายรุ่นมากเลยอะ
ครับ
มันเป็นลูกไม่จริงครับอันนี้
อ๋อ
ที่เขาเรียกลูกกระเทยใช่ไหมพี่
ครับที่ลูกกระเทยครับแต่อย่างนี้คือ
อันนี้ลูกจริง
ลูกจริงครับ
ลูกจริงที่เราจะเก็บทำคุณภาพ
ใช่ใช่ครับผมอันนี้เราจะห่ออีกไม่กี่วันนะครับที่ผมทำมะม่วงที่ว่าหลายๆไร่คือแต่ละแปลงผมออกไม่พร้อมกันนะฮะ
จ้ะ
แปลงเนี้ยออกปลายตุลาแล้วไอ้รุ่นเนี้ยเก็บประมาณวันที่10 พฤศจิกครับผมแล้วผมก็จะมีอีกต่อไปจนถึงพฤษภาปีหน้าเลยคือผมทำหลายรุ่นผมจะดึงเขาเรียกแปลงละ30 ไร่50 ไร่แบบให้มันออกไม่ตรงกันนะ
ค่ะ
ถ้าออกทีเดียวตรงอ่ะเราจะเก็บไม่ทันแล้วก็
ทำงานไม่ทัน
ดูแลไม่ทันด้วยครับ
ท่านผู้ชมทราบหรือไม่ว่าพื้นที่การผลิตของคุณแหลมนะคะไม่ได้มีแค่ 10-20 ไร่นะคะตรงไหนทำเลดีนะคะถึงแม้เธอจะต้องเช่าทำนะคะเธอก็เช่าแอบถามนอกรอบบอกมีพื้นที่การผลิตระดับ400 ไร่เลยนะคะคนที่เขาสามารถทำอย่างนี้ได้เนี่ย1มีฝีมือค่ะหรือว่ามีวิชา2มีตลาดนะคะและที่สำคัญนะคะต้องมีแผนการผลิตที่ชัดเจนและรู้ใจมะม่วงด้วย
ครับผม
คุณภาพของเราเนี่ยระดับผู้ส่งออกเขามาหาเราถึงที่ พี่ก็จะขออนุญาตแอบถามความลับ เคล็ดลับสุดเด็ด เวลาเราเก็บผลเสร็จแล้ว การบำรุงฟื้นฟูต้น
เราเก็บผลผลิตเสร็จนะครับหมายถึงรุ่นสุดท้าย รุ่นฤดูกาลเลยครับเราก็ตัดแต่งกิ่ง
ตัดพร้อมๆกันเลย ตัดพร้อมกับเก็บเสร็จต้องตัดแต่งกิ่งเลย
เว้นระยะสักพักหนึ่งสัก5 วัน 10 วัน
ค่ะ
แล้วแต่ความพร้อม
ค่ะ ที่เราต้องตัดแต่งกิ่งเพราะว่า
เราต้องการทำฤดูกาลใหม่อีกนั่นแหละเพราะว่ามะม่วงเขาต้องการใบใหม่ ถ้าไม่ได้ใบใหม่ก็ไม่ได้ดอกไม่ได้ลูกแต่แรกๆเราก็ใส่ปุ๋ยทางดินนี่ครับสูตร 16 เสมอ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
หรือจะ ผสมยูเรียมันก็ได้
ยูเรียคือ 4600
ครับผม
สมมุติรุ่นอายุประมาณนี้อัตราการใช้เนี่ยใช้มากน้อยแค่ไหนนี่พอจะประเมินให้ฟังได้ไหม
ก็ประมาณสัก7 ขีดถึง1 กิโลแล้วกัน
สำหรับระยะอายุต้นประมาณนี้นะทรงพุ่มประมาณนี้นะที่เราเห็นอยู่
ครับผม
นะคะ ให้บ่อยแค่ไหนสำหรับสูตรนี้
อันนี้เราจะให้สูตรเสมอรอบนึง
จ้ะ
แล้วก็มา8 24ตอนช่วงที่ว่าเราใกล้จะทำดอกเนี่ย
สะสมอาหาร
สะสมอาหาร
ครับ
ใช้ ปุ๋ยทางใบร่วมด้วย
ในการที่จะดึงดอกเขา
ใช่เพราะว่าเขาก็ต้องมีปุ๋ยหลายสูตรเหมือนกัน ที่ช่วยในช่วงที่ว่าเราสะสมตาดอก
จริงหรือไม่ที่เขาบอกว่ามะม่วง น้ำดอกไม้สีทองของพื้นที่ที่ปลูกในสระแก้วเนี่ย สุดยอดแห่งความหวาน
ครับหวานจริงๆ
ท่านผู้ชมคะดิฉันกำลังพาท่านผู้ชมมาอินไซต์สวนสุวรรณบอกได้เลยว่าเธอมีวิธีคิดที่น่าสนใจมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในระหว่างที่เธอเลือกมะม่วงเป็นพืชเศรษฐกิจหลักแต่กว่ามะม่วงจะให้ผลผลิตนั้น พืชทางเลือกของเธอที่เอามาใช้เป็นรายได้ให้ก่อให้เกิดการหมุนเวียนนั้นผักชีฝรั่งคือพระเอกในการทำรายได้ของเธอแต่ตรงจุดนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งค่ะที่ดิฉันก็มาปิ๊งกับมะละกอ ดูเหมือนว่ามะละกอคุณแหลมจะเอามาปลูกเพื่อรอมะม่วงให้ผลผลิตเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับรอมะม่วงคือว่ามะละกอเนี่ยถ้าว่าเราบำรุงดีๆเขาจะอยู่ได้2 ปีแต่มะม่วงผมตอนนี้ก็2 ปีเหมือนกัน
2 ปีเท่ากันแสดงว่าเขาปลูกพร้อมๆกันเลยเหรอเนี่ย
ไม่ครับคือว่า
มะม่วงขึ้นก่อน
มะม่วงขึ้นก่อนปีหนึ่ง
จ้ะ
แล้วก็อีกปีต่อมาปลูกมะกอพอมะกออายุได้2 ปีก็คือมะม่วงจะ3 ปี
ก็ได้เวลาเขาพอดี
มะม่วงปกตินี่จะ4 ปีถึง5 ปี
ค่ะ
แต่ถ้าว่าเราปลูกพืชพวกนี้ผสมเนี่ยเขาจะโตเร็ว
ผสมอย่างเงี้ยพืชแซมเนี่ย เพราะ
เราให้อาหารมะกอเราก็ให้มะม่วงไปด้วย
มะม่วงได้ด้วย
เราให้น้ำมะกอมะม่วง
มะม่วงก็ได้ด้วยนะคะพึ่งพากันให้ประโยชน์ร่วมกัน
ก็ได้ด้วย ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งตามธรรมชาติของพืชเขาก็อาจโตแข่ง
แข่งกันแข่งกัน
กันเหมือนกันนะ
แข่งกันโตว่างั้นเถอะ
แข่งกันโตครับ
แล้วนี่มันเป็นมะละกอพันธุ์
แขกนวลดำเนินอันนี้กำลังจะเก็บรุ่นที่5
และนี่คือวิธีคิดค่ะว่าถ้าหากมีความพร้อมในการดูแลจัดการ พื้นที่มีศักยภาพที่เพียงพอขอให้คิดเป็นพื้นแผ่นดินก็สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนจากพืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้อย่างตัวอย่างของสวนสุวรรณที่เราพาท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมในวันนี้นี่เองค่ะ